สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีนะคะสลากทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ปกครองคุณครูและก็นักเรียนนะครับ วันนี้ขออนุญาตคุยเรื่องเกี่ยวกับการค้าสลากนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการตอบแบบสอบถามนะครับถ้าเกิดเข้ามาในเว็บไซต์ของสำนักงานสลากแล้วก็จะมีแบนเนอร์วิ่งไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะเข้าสู่การ ตรวจ การสำรวจแบบสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับการจองซื้อ จองสลากนะครับ ที่จะเป็น 3-3 หรือ 3-1 ต้องเป็น หน้านี้นะครับหน้านี้ก็คือตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกาถึง 15 ธันวานะครับ ถ้าเกิดคลิกเข้าไปเมื่อกี้นี้แบนเนอร์เมื่อกี้นี้ก็จะเข้าสู่ แบบฟอร์มการ สำรวจนะครับการสำรวจ เรามาดูก่อนนิดนึงนะครับเขาบอกว่า ถ้าเกิดกดคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ เข้าสู่การสำรวจความคิดเห็นของผู้มีสิทธิ์ทำรายการซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เพื่อเลือกแนวทางในการซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล เปิดสำรวจในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 ถึง 15 ธันวาคม 2566 นะครับเวลา 23:59 น.นะครับ เหลืออีก 29 วันนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาก็ต้องกรอกหน้านี้นะครับเลข ประจำตัวประชาชนของตัวเองนะครับแล้วก็ เลขวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็ ตัวเลขแคปชั่นที่เห็นนี้นะครับตัวเลขแคปชั่นที่เห็น นะครับ โอเคนะครับ ผมจะเริ่มทำนะครับ อันนี้ข้อมูลถ้าเกิดเป็นของผู้สมาชิกเองก็ใส่เองนะครับถ้าเป็นของผมผมก็ใส่เองนะครับ ข้อมูลจะได้ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับพอทำเสร็จแล้วก็กดปุ่มถัดไปนะครับ โอเคนะครับเวลาเข้ามาแล้วก็จะได้อันนี้นะครับ เข้าสู่หน้า การสำรวจความคิดเห็นของผู้มีสิทธิ์ทำรายการซื้อจองสลากนะครับ ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อเลือกแนวทางในการซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สำรวจ 14 พฤศจิกาถึง 15 ธันวาคม 66 นะครับถึง 23.59 น.นะครับจะสิ้นสุดในอีก 29 วันนะครับ อันนี้เพิ่งเริ่มนะครับ นี่เป็นรายละเอียดของผมนะครับเขาบอกว่า หากท่านมีความประสงค์ที่จะทำรายการซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล6หลักวงเล็บ Lottery 6หรือ L6 นะครับ แบบใบในรูปแบบใด ติ๊กแรกนะครับ รูปแบบเดิมรอบที่1ทำรายการได้3เล่มรอบที่2ทำรายการได้3เล่ม เขาอธิบายไว้ว่า รูปแบบที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันคือ ให้ผู้ ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลสามารถ ทำรายการซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล แบบได้สิทธิรายละ3เล่มหากมีสลากที่จำหน่ายไม่หมดหลังเวลา 12.00 น. 1 อันแรกนะครับผู้ที่ทำรายการซื้อจอง ผู้ที่ทำรายการซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลในรอบแรกจะสามารถทำรายการได้อีกครั้งในเวลาในวันเดียวกัน ตั้งแต่เวลา 15.00 ถึง 16.00 น. อีกจำนวน3เล่ม ผู้ทำรายการได้2รอบได้รับสลาก6เล่มประมาณ 25,000 คนนะครับ 25,000 นะครับถ้าจะได้6เล่มที่เหลือได้แค่3เล่มนะครับผู้ที่ไม่ได้ทำรายการในรอบแรกจะสามารถทำรายการในวันเดียวกันได้ในเวลา 15.00 ถึง 16.00 น. ได้สลาก3เล่ม รวมผู้ที่ได้รับสลากจำนวน3เล่มประมาณ 109,000 คนนะครับ อันนี้ก็ หมายความว่าก็คือถ้าเกิดว่า แบบแรกเนี้ยถ้าเกิดว่าตอนเช้าไม่ได้มาทำการซื้อจองนะครับมาทำบ่ายก็ยังได้แต่ว่าได้แค่3เล่มนะครับใครที่ทำตอนเช้าได้แล้วมาทำตอนบ่ายได้อีกก็จะได้เช้า3บ่าย3เป็น6นะครับ อันนี้คือแบบเดิมครับมาดูแบบที่2นะครับ รูปแบบใหม่นะครับรอบที่1ทำรายการได้3เล่มรอบที่2ทำรายการได้อีก1เล่มนะครับ ธรรมดา ข้อแรกนั้น3 3นะฮะอันนี้จะเป็น3กับ1นะครับ รูปแบบใหม่คือให้ผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล สามารถทำรายการซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล แบบได้สิทธิ์ รายละ3เล่มหากมีสลากที่จำหน่ายไม่หมดในเวลา หลัง 12.00 น.ผู้ที่ทำรายการซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลในรอบแรก จะสามารถทำรายการได้อีกครั้งในเวลาเดียวกันในวันเดียวกันตั้งแต่ 15.00 น. ถึง 16.00 น. อีกจำนวน1เล่ม ผู้ทำรายการได้2รอบ ได้รับสลากรวม4เล่ม ประมาณ 75,000 ราย ผู้ที่ไม่ได้ทำรายการในรอบแรกจะไม่สามารถทำรายการในวันเดียวกันได้ในเวลา 15 ถึง 16.00 น. ได้ รวมผู้ที่ได้รับสลาก3เล่มประมาณ 59,000 ราย เพราะว่าถ้าเกิดว่าได้ แบบที่2นี้นะครับก็จะได้3เช้า3บ่าย 1เป็น4นะครับคนที่ได้4เล่มเนี่ยประมาณ 75,000 นะครับแต่คนที่ได้แค่3เล่มเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 59,000 นะครับคนที่ไม่ได้ทำรายการตอนเช้าไม่สามารถทำรายการตอนบ่ายได้นะครับเหตุผลว่าตอนเช้ามัน3เล่มตอนบ่ายมันเล่มเดียวนะครับตอนบ่ายเล่มเดียว คนที่ไม่ทำตอนเช้าไม่สามารถทำตอนบ่ายได้นะครับแต่คนทำตอนเช้าแล้วสามารถทำตอนบ่ายได้นะนี่คือความต่างนะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดเราตกลงใจก็เลือกแบบนะครับแบบแรกแบบเดิมนะครับหรือแบบที่2แล้วกดปุ่มเพื่อยืนยันคำตอบนะครับ สำหรับผมนะครับ คิดว่ากระจายกันดีนะครับก็คือจะเอาแบบที่2ที่จะมีแบบใหม่นะครับก็คือทำได้2รอบเช้า3เล่มบ่าย1เล่มนะครับผมจะเลือกแบบ2ติ๊กอันนี้ปุ๊บลงไปนะครับแล้วก็กดปุ่มยืนยันส่งคำตอบครับ กดนะครับลองดูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น เรียบร้อยครับ ถ้าใครทำแล้วก็ไม่สามารถเข้าซ้ำได้อีกนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็เรามาเข้าดูว่า ทำแบบสำรวจแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับก็คงได้ทำเลือกไปได้ตามแค่ตามนั้นเท่านั้นเองยังไม่มีผลอะไรมาเพิ่มเติมให้ได้เห็นหรือว่า ได้รู้นะครับ คิดว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่กำลังตัดสินใจอยู่บ้างว่า จะเข้ามาได้อย่างไรจะเจออะไรนะครับจะเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับ โอเคนะครับคิดว่าคงเป็นประโยชน์มากเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube โดยผมครูสุวัฒน์นะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับการค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ please.
<laughs>